สวัสดีครับ ช่างเปรมร้าน Smile IT Service นะครับผมวันนี้นะครับผมมีเป็นเครื่องเป็น MacBook Pro ตัวดีโมเดล เอ หนึ่งสองเจ็ดแปด นะครับปีประมาณ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะครับเครื่องนี้ตอนแรกมาเนี่ยอาการเปิดติดนะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยจะร้องขึ้นมาเลยครับว่าสามปี๊บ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 นะครับผมก็อาการนี้เบื้องต้นนะครับเป็นที่เมนบอร์ดแน่นอนนะครับหรือถ้าแบบลองสลับช่องช่องสล็อตแรมดูนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเช็คเบื้องต้นด้วยนะครับตัวนี้จะสามารถถอดแรมได้นะครับอันนี้เป็นบอร์ดตัวอย่างนะครับ ก็วิธีการก็คือ อถอดให้เหลือ แรมตัวเดียว นะครับถอดให้เหลือแรมตัวเดียวแล้วก็ สลับใส่ทีละช่องนะครับ สลับใส่ทีละช่องยังไงก็คือสมมุติมีแรมสองตัวนะครับก็ใส่ลองใส่ช่องล่างก่อนหรือว่าช่องบนเอ่อช่องช่องล่างช่องบ้องช่องล่างหนึ่งตัว ไม่ได้ก็ลองเอาตัวนี้สลับขึ้นมาไว้ช่องบนนะครับไว้ช่องบนเสร็จถ้ายังไม่หายก็ลองเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งนะครับทำเหมือนกันนะครับใส่ช่องล่างเสร็จแล้วใส่ช่องบน ถ้ายังสามบีบอยู่ทั้งทั้งหมดสองตัวทั้งสองสล็อตแล้วเนี่ยก็ อาการอาจจะเป็นที่เมนบอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ได้ทั้งตัว ซี พี ยู หรือว่าจะเป็นทั้งตัว สล็อตแรมเองนะครับสล็อตแรมเองก็เสียก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องมาไล่เช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเครื่องนี้ที่ซ่อมผ่านเนี่ยอาการเปิดติดแล้วตอนนี้ก็คือเกิดจาก ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู มีปัญหานะครับผมแล้วก็ มีชุดของ V-Core นะครับ V-Core ที่ทำหน้าที่สั่งการ ซี พี ยู อีกทีนึงนะครับตัวนี้ชิปตัวนี้เสียด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเปิดติดใช้งานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็น ซี พี ยู Core เจ็ดนะครับ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ แรม สี่ นะครับตัวนี้ ก็ใช้งานได้นะครับก็จบงานสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่อง macbook นะครับอาการเปิดไม่ติดหรือว่าอาการที่ผมแจ้งไปก็คืออาการร้องสามบิตนะครับสามารถส่งทาง Smile IT Service ซ่อมให้ได้นะครับผมส่วนอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปทางเว็บไซต์แล้วก็ add ไลน์มาสอบถามสอบถามเรื่องราคารายละเอียดนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสาขาต่างๆครับตอนนี้ร้านมีแปดสาขาแล้วนะครับ สะดวกสาขาไหนสามารถ walk in เข้าไปที่หน้าร้านได้เลยนะครับผมก็ สาขาไหนอยู่ใกล้ลูกค้าท่านไหนเข้าได้เลยสามารถกดผ่าน Google Map ได้เลยนะครับผมก็สำหรับนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ